せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่สี่สิบเอ็ด หญิงรับใช้สูงวัยแซ่เจียงเดินมาหาพร้อมกับยิ้มน่าระรื่น ยอบตัวคารวะเฝิงมามาเสร็จก็กล่าวยิ้มยิ้ม เฝิงมามา สุขสวัสดิ์ปีใหม่ เฝิงมามาเองก็ยอบตัวคารวะนางตอบ ก่อนเอ่ยปากทักทาย จากนั้นก็ได้ยินหญิงรับใช้สูงวัยแซ่เจียงพูดยิ้มยิ้ม ระยะนี้เฝิงมามาไปมั่งคั่งจากที่ใดกัน ใหญ่จึงไม่เห็นท่านไปเล่นกับพวกข้าทั้งหลายเลย เฮ้อ เฝิงมามาได้ยินเช่นนี้ ในใจก็อดขุ่นเคืองเดือดดาลไม่ได้ มั่งคั่งอะไรกันเล่า หมดตัวต่างหาก คืนวันสิ้นปี ข้าเพียงพูดว่าลำบากมาทั้งปี ทุกคนรวมตัวกันหาความสุข พนันกันสักตาสองตาจะเป็นไรไป แต่ไม่รู้อย่างไร ถึงได้ถูกผู้ดูแลหญิงที่ลาดตระเวนตอนกลางคืนมาเห็นเข้า ซ้ำยังทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ วิ่งไปฟ้องคุณหนูใหญ่ เอาความดีความชอบ เฝิงมามาพูดอย่างโมโหฮึดฮัด เจ้าบอกมาทีว่าคุณหนูใหญ่ทำเช่นนี้ หมายความว่าอย่างไร เจ้านายที่ใจกว้าง ไม่ว่าคนใดก็ล้วนจะหลับตาข้างลืมตาข้าง ทำเป็นไม่รับรู้กันทั้งนั้น แต่นางกลับประเสริฐนัก ใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างวางอำนาจ ถึงกับจัดการให้ผู้ดูแลหญิงมาตำหนิพวกข้า เหมือนว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โต ทุกคนขายหน้านั้นไม่เท่าไร ยังถูกหักเงินเดือนหนึ่งเดือนด้วยที่ผ่านมายามเสียอีเหนียงดูแลจวนก็ไม่เคยทำเรื่องเช่นนี้ ซ้ำหลังจากวันนั้นคุณหนูใหญ่ยังออกคำสั่งห้ามเล่นพนันในจวนอย่างเด็ดขาด หากให้นางพบเห็นเข้าจะถูกลงโทษสถานหนักโดยไม่ละเว้น ข้ายังจะไปเล่นที่ใดได้อีกเล่า วันๆได้แต่นั่งง้อยเหงาอยู่ในเรือนเท่านั้นเอง ท่านจะซื่อเกินไปแล้ว หญิงรับใช้สูงวัยแซ่เจียงยิ้มแต้ ขยับไปกระซิบใกล้ๆ คุณหนูใหญ่ไม่ให้พวกเราเล่นพนัน พวกเราก็ไม่เล่นอย่างเปิดเผยสิ ให้คุณหนูใหญ่ร้ายกาจเพียงไร ที่สุดแล้วก็มีตากับหูเพียงอย่างละคู่ ไหนเลยจะล่วงรู้เรื่องอะไรได้มากมาย ยิ่งกว่านั้น พวกเราก็มีคนเฝ้าด้านนอก พอเห็นคนแปลกหน้าเดินมา ก็จะกระแอมทีนึง คนในห้องก็จะเก็บของที่ใช้พนันขึ้นมา เทพไม่รู้ผีไม่เห็น แล้วจะมีใครรู้ได้อีกเล่า เฝิงมามาไม่เชื่ออยู่บ้าง มีเรื่องเช่นนี้จริงๆ ในจวนยังมีคนเล่นพนันอยู่หรือ ก็จริงนะสิ จริงแท้แน่นอนทีเดียว หญิงรับใช้สูงวัยแซ่เจียง รีบพยักหน้าพูดยืนยัน ชะงักเล็กน้อยก่อนกล่าวอีกว่า ตอนนี้งานในมือข้าก็ทำเสร็จหมดแล้ว มีบ่าวหญิงที่คุ้นเคยกันคนหนึ่ง ให้คนมาบอกข้าว่า อีกประเดี๋ยวจะเปิดโต๊ะพนัน ให้ข้าไปร่วมเล่นสักสองตา แล้วเมื่อครู่ข้าก็บังเอิญเห็นท่านเดินออกจากประตูมาพอดี เฝิงมามา ท่านจะไปหรือไม่ไม่กี่วันมานี้ เฝิงมามาไม่ได้จับไพ่จับลูกเต๋าเลย ไม่เพียงแค่มือ แม้แต่หัวใจก็เริ่มคันยุบยิบแล้ว ได้ยินเช่นนี้ มีหรือที่จะไม่ไป เฝิงมามารีบตอบทันที ไปสิ เจ้ารอข้าลงกลอนประตูให้เรียบร้อยก่อน แล้วข้าจะไปกับเจ้าทันที พูดพลางหยิบแม่กุญแจออกมาคล้องประตู แล้วเดินตามหญิงรับใช้สูงวัยแซ่เจียงไปมีสถานที่ที่เงียบสงบเช่นนั้นอยู่จริงๆ หน้าประตูก็มีสาวใช้เฝ้าอยู่อย่างที่คิดไว้ เฝิงมามาเข้าห้องมาแล้ว ก็เห็นเหล่าหญิงรับใช้สูงวัยที่ด้านใน เริ่มลงพนันกันแล้ว มีทั้งคนที่รู้จัก คนที่คุ้นหน้า รวมถึงคนแปลกหน้า เวลานี้เฝิงมามาไหนเลยจะยังสนใจอะไรมากมาย ร่วมวงพนันกับพวกนางทันที เริ่มแรกชนะ เฝิงมามาจึงคึกคักยิ่ง ด้วยเหตุนี้วันถัดมาไม่ต้องรอให้หญิงรับใช้สูงวัยแซ่เจียงไปเรียก เฝิงมามาก็พาตัวเองออกมาอีก ทว่าวันนี้เฝิงมามาดวงไม่ดี ชนะเพียงสองตาแรก หลังจากนั้นล้วนแพ้ทั้งหมดทั้งยังยิ่งแพ้ก็ยิ่งอยากแก้มือ ไม่กี่วันต่อมา เฝิงมามาก็เหมือนคนเป็นบ้า มาทุกวัน แพ้ทุกวัน จากนั้นถึงกับติดหนี้เป็นเงินหลายสิบตำลึง เขียนสัญญายืมเงินไว้หลายฉบับ ด้วยเหตุนี้ พอถึงเวลาเลิกโต๊ะพนันในวันนี้ เฝิงมามาจึงถอนหายใจออกมาอย่างอดไม่ไหว คิดแต่ว่าเงินมากเพียงนี้จะไปหามาจากที่ใด หญิงรับใช้สูงวัยแซ่เจียงเห็นดังนี้แล้ว ก็กล่าวยิ้มยิ้ม ท่านเป็นแม่นมของคุณหนูสาม ในตัวนี้มีใครมีหน้ามีตาไปมากกว่าท่านเล่า เงินแค่เล็กน้อยเท่านี้ ท่านยังต้องเห็นอยู่ในสายตาด้วยหรือ ต่อให้ท่านไม่มีเงิน คุณหนูสามจะไม่มีเชียวหรือ ให้เครื่องประดับท่านสักสองชิ้น ก็ถือเป็นเงินแล้ว หากแต่เงินหลายสิบตำลึงสำหรับบ่าวไพร่แล้ว มิใช่เงินจำนวนน้อยจริงๆ ค่าตัวสาวใช้บางคนยังไม่ถึงสิบตำลึงด้วยซ้ำ ทว่าเฝิงมามาเป็นคนรักหน้าตา ย่อมไม่สะดวกใจจะบอกกับหญิงรับใช้สูงวัยแซ่เจียงว่า อันที่จริงในมือนางยามนี้ไม่มีเงินสักนิด เนื่องจากนางเสียพนันไปจนเกลี้ยงแล้ว ผ่านไปอีกไม่กี่วัน หญิงรับใช้สูงวัยเหล่านั้นก็ถือสัญญายืมเงินมาเร่งรัดหนี้กับเฝิงมามา เฝิงมามาถูกบีบจนหมดหนทางจริงๆ จึงเกิดความคิดจะขโมยข้าวของของเซินเซียง เซินเซียงมีเครื่องประดับมากมายปานนั้น เสื้อผ้าดีๆก็มีเป็นกองพะเนิน ซ้ำยังมีเงิน หนึ่งพันสองร้อยห้า ตำลึงที่เซินหยวนให้มาเมื่อคราวก่อนอยู่อีก ตอนที่เอาตั๋วเงินปึกนั้นกลับมา ก็เป็นเฝิงมามานำไปเก็บไว้ในกล่องเล็กใบหนึ่ง กล่องเล็กใบนั้นวางอยู่ที่ใดนางย่อมรู้ดี ทั้งนางยังจำได้อีกว่าในตั๋วเงินปึกนั้นมีอยู่หลายใบที่มีค่าหนึ่งร้อยตำลึง หากสามารถเอาออกมาได้สักใบ ไม่เพียงสามารถใช้หนี้พนันได้หมด ยังจะเหลือไปซื้อที่ปิดหูขนเตียวให้ผิงอันเอ๋อได้ด้วยทว่าที่สุดแล้วก็เป็นการลักขโมย แม้เฝิงมามาจะเคยขโมยของของเซินเซียงมาสองครั้งแล้ว แต่ยามนี้ก็ยังคงอดใจเต้นขึ้นมาไม่ได้ หากแต่ภายนอกเฝิงมามายังคงแสดงท่าทางเป็นปกติ เดินเข้ามาถึงในเรือนลี่ชี เวลานี้เซินเซียงไม่อยู่ มู่เหลียนที่เป็นหัวหน้าสาวใช้ก็ไม่อยู่เช่นกัน ในเรือนมีเพียงสาวใช้สองคนกำลังนั่งเล่นเมล็ดแตงอยู่บนราวระเบียง ครั้นเห็นเฝิงมามาเดินมา พวกนางสองคนก็รีบทิ้งเมล็ดแตงในมือลง ลุกขึ้นยืนยอบตัวคารวะเฝิงมามา เฝิงมามาด่าสาวใช้ทั้งสองไปสองสามคำว่า พวกนางไม่ตั้งใจทำงาน รู้จักแต่เล่น ก่อนจะถามว่า คุณหนูไปที่ใดแล้ว สาวใช้นามช่วยเอ๋อที่อยู่ในเสื้อผ้าไหมบางตัวยาวสีเขียวอ่อน จึงตอบว่า เมื่อครู่นายท่านให้คนมาบอกว่ามีสตรีจากบ้านใต้เท้าชุนมาเยือน จึงเรียกให้คุณหนูกับคุณหนูคนอื่นๆไปนั่งคุยเป็นเพื่อนเจ้าค่ะ ในเมื่อไปนั่งเป็นเพื่อนแขก เช่นนั้นคงไม่กลับมาเร็วๆนี้แน่ เป็นโอกาสดีให้เข้าห้องไปหยิบตั๋วเงินพอดี เฝิงมามาคิดเช่นนี้ในใจ ก่อนด่าสาวใช้ทั้งสองอีกว่า ไม่ได้เรื่องได้ราวเอาเสียเลย เห็นอยู่ว่าฟ้ามืดครึ้มแล้ว ประเดี๋ยวหิมะก็คงตก ระหว่างทางกลับเรือน คุณหนูจะไม่หนาวหรือ พวกเจ้าไม่หัดใช้สมองขบคิดดูบ้าง นำเสื้อคลุมไปส่งคุณหนูเสียสิ ขากลับจะได้มีใส่ แล้วก็เอาเตาอุ่นมือไปให้คุณหนูด้วย เฝิงมามาสั่งให้สาวใช้ทั้งสองไปหยิบเสื้อคลุมและเตาอุ่นมือมา ก่อนให้พวกนางนำไปส่งให้เซินเซียง สาวใช้อีกคนนามหลันเอ๋อลังเลอยู่บ้าง ก่อนคุณหนูจะไปได้สั่งให้พวกข้าสองคนอยู่เฝ้าเรือน ยังพูดไม่ทันจบ เฝิงมามาก็ชิงตวาดก่อน ตอนนี้ข้าอยู่ที่นี่มิใช่เฝ้าเรือนได้ดีกว่าพวกเจ้าสองคนหรือไร ข้าว่าพวกเจ้าเกียจคร้านไม่อยากวิ่งไปวิ่งมาก็เท่านั้น รอคุณหนูกลับมาแล้วข้าจะบอกให้นางไล่พวกเจ้าไปทำงานหนักนอกเรือน สาวใช้ทั้งสองได้ยินแล้วก็ไม่กล้าลังเลอีก ถือเสื้อคลุมและเตาอุ่นมือ หันหลังวิ่งจากไปทันที เมื่อเฝิงมามามองไปรอบๆ เห็นว่าในเรือนเงียบกริบไม่มีคน จึงเปิดม่านประตูย่องเข้าห้องไป หัวใจเฝิงมามายังคงเต้นไม่เป็นซ้ำ นางรู้ว่าตั๋วเงินกล่องนั้นวางอยู่ตรงจุดใด แค่หาดูเล็กน้อยก็พบแล้ว หลังหยิบตั๋วเงินร้อยตำลึงใบหนึ่งออกมาจากในกล่อง นางก็ปิดกล่องลงแล้ววางกลับเข้าที่เดิม ขณะเดินผ่านโต๊ะเครื่องแป้ง เฝิงมามาก็คิดเล็กน้อย ก่อนจะเปิดกล่องเครื่องประดับออก หยิบกำไลทองแกะสลักฝังอัญมณี วงที่นางถูกใจ รวมถึงปิ่นลายผีเสื้อเย้าบุปผาฝังทับทิมประดับทอง และต่างหูมุกข้างหนึ่งออกมา แล้วจึงรีบออกจากห้องไม่คิดว่าเฝิงมามาเพิ่งจะก้าวออกประตู ก็เจอเซินเซียงกับเซินหยวน พาสาวใช้ของตนเดินเข้าประตูเรือนมาพอดี เซินหยวนคล้ายกำลังพูดบางอย่างกับเซินเซียง ที่มีสีหน้าไม่พอใจ เวลานี้เอง เซินเซียงก็มองเห็นเฝิงมามา จึงทิ้งเซินหยวนเดินมาถามว่า เฝิงมามา ท่านมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันคนเป็นโจรย่อมจะหวาดหวั่นลนลาน เดิมทีเซินเซียงเพียงเอ่ยถามธรรมดา แต่ในใจเฝิงมามากลับรู้สึกเหมือนว่าเซินเซียงจับเรื่องที่นางขโมยของได้แล้ว ยิ่งกว่านั้นเซินหยวนก็อยู่ที่นี่ด้วย หากมีเพียงเซินเซียง เรื่องนี้ยังพอกลบเกลื่อนไปได้ แต่เซินหยวนนั้นร้ายกาจ เกรงว่าคงกลบเกลื่อนไม่ได้แล้ว ในใจเฝิงมามาตื่นตระหนก ถือของในมือไม่อยู่ต่างหูมุกจึงหล่นลงพื้น ต่างหูมุกนี้เป็นเซินเซียงใช้ไข่มุกในกล่องที่แลกกับเซินหยวนเมื่อปีก่อนทำขึ้น ดังนั้นจึงจำได้แม่นยำกว่าของอย่างอื่น เซินเซียงก้มหน้ามองต่างหูมุกข้างที่อยู่บนพื้น แล้วก็ขมวดคิ้วทันที เฝิงมามา ท่านหยิบต่างหูมุกของข้าออกมาเช่นนี้ คิดจะทำอันใดเฝิงมามารู้สึกเพียงหัวใจเต้นรัว ริมฝีปากแห้งผาก ลำคอฝืด นางกำลังจะเอ่ยปากพูด กลับถูกเซินหยวนตัดบท เฝิงมามา ในมือถืออะไรอยู่ แบมือให้พวกข้าดูเถอะ ในมือเฝิงมามา ยังถือกำไลทอง และปิ่นอันนั้นไว้อยู่ ไหนเลยจะกล้าแบมือให้ผู้อื่นเห็น ด้วยความร้อนรน นางจึงเอามือไปแอบไว้ข้างหลัง ทว่าสีหน้ากลับยิ่งปกปิดความตื่นตระหนกไม่มิด นี่คือยิ่งปกปิดยิ่งความแตก เซินเซียงเกิดระแวงขึ้นมา เซินหยวนเห็นแล้วก็สั่งไฉเวยกับชิงเหอ พวกเจ้าสองคนเข้าไปแกะมือเฝิงมามาออกดูว่านางกำอะไรเอาไว้ นี่พี่หญิงใหญ่จะทำอะไร จะอย่างไร เฝิงมามาก็เป็นแม่นมของเซินเซียง ปกตินางติดเฝิงมามายิ่ง แม้ตอนนี้นางจะเกิดความระแวงต่ออีกฝ่าย แต่หลายวันมานี้นางไม่พอใจเซินหยวนอยู่แต่เดิม ยามนี้เห็นเซินหยวนทำกับเฝิงมามาเช่นนี้ จึงเอ่ยปากพูดอย่างไม่ชอบใจ แม้ตอนนี้ท่านพ่อจะให้ท่านดูแลงานในจวน แต่ถ้าท่านอยากวางอำนาจคุณหนูใหญ่ ก็ให้ไปวางที่อื่น อย่ามาวางที่เรือนข้า เฝิงมามาเป็นแม่นมของข้า เหตุใดท่านต้องสอบสวนนาง เหมือนสอบสวนโจรเช่นนี้ ข้ายังพูดไม่ทันจบ ก็ได้ยินไฉเวยอุทานขึ้น คุณหนู ท่านมาดูสิเจ้าคะ ในมือไฉเวยมีปิ่นทองถักอันหนึ่ง และกำไลทองฝังอัญมณีวงหนึ่ง นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีตั๋วเงินยับยู่อีกใบ เมื่อกางออกดูก็เห็นว่าเป็นตั๋วเงินร้อยตำลึง นี่เป็นตั๋วเงินในปึกเงินที่ข้าให้เจ้าวันนั้น เซินหยวนมองดูแวบหนึ่ง ก่อนจะพูดกับเซินเซียงด้วยความมั่นใจทันที ข้าจำได้ชัดเจน เนื่องจากวันนั้นขณะสีมามานำตั๋วเงินปึกนั้นกลับมาจากเซียอีเหนียง ข้ากำลังกินขนมโก๋ถั่วแขกอยู่ มือเปื้อนน้ำมัน เผลอทำมุมด้านบนของตั๋วเงินสองสามใบ เปื้อนคราบน้ำมันเล็กน้อย ไม่เชื่อเจ้าก็ดูสิ เซินเซียงขยับเข้ามาดู ก็เห็นมุมตั๋วเงินใบนั้น มีรอยน้ำมันเล็กๆอยู่จริงๆ หากไม่ดูให้ดีก็มองไม่เห็น อันที่จริง วันนั้นเซินหยวนแอบสั่งให้ไฉเวยทำเครื่องหมายไว้บนตั๋วเงินทั้งหมดที่จะให้เซินเซียง เวลานี้เซินเซียงยังมีอะไรไม่เข้าใจอีกเล่า ทว่าที่สุดแล้วในใจก็ยังคงไม่เชื่อ นางเงยหน้ามองเฝิงมามา เอ่ยถามเสียงเครือ เฝิงมามา นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ข้าไว้ใจท่านปานนี้ ไม่ว่าเรื่องใดก็เชื่อฟังท่าน ท่าน ท่านอย่าบอกข้านะ ว่าตั๋วเงินกับปิ่น กำไล รวมถึงต่างหูพวกนี้ ล้วนเป็นท่านขโมยจากข้า มิใช่อย่างนั้น คุณหนู มิใช่อย่างนั้นนะเจ้าคะ ท่านต้องฟังข้านะเจ้าคะ เฝิงมามาอ้อนวอน พยายามเข้าไปหาเซินเซียง น่าเสียดายที่เมื่อครู่ไฉเวยเรียกหญิงรับใช้สูงวัยที่มีเรี่ยวแรงมากสองคนมาจับเฝิงมามาไว้อย่างแน่นหนา นางมีหรือจะดิ้นหลุด เซินหยวนย่อมจะเตรียมการทุกอย่างไว้ล่วงหน้าแล้ว เพียงรอให้เฝิงมามาเดินมาติดกับในวันนี้เท่านั้น ตอนนี้ไหนเลยจะยังปล่อยให้นางแก้ตัวได้อีก เซินหยวนจึงหัวเราะเสียงเย็นออกมาทันควัน จับได้คาหนังคาเขา มาถึงบัดนี้แล้ว เฝิงมามายังคิดจะพูดอะไรอีก วันนี้จะต้องสอบสวนเจ้าให้ดี ดูสิว่าหลายปีมานี้ เจ้าทำเรื่องอะไรลับหลังเซียงเอ๋อบ้าง การสอบสวนเฝิงมามาทำได้ยากยิ่ง นางเป็นคนฉลาด รู้ว่าถ้าตนเองสารภาพเรื่องที่เคยทำออกมาทั้งหมด เซินเซียงจะต้องไม่เก็บนางไว้แน่ เซินหยวนเองก็จะไม่ละเว้นนางเด็ดขาด ด้วยเหตุนี้จึงเอาแต่ปฏิเสธว่าตนเองไม่ได้ขโมยของตลอด หากแต่วันนี้เซินหยวนเตรียมตัวมา ไม่เพียงให้ฉางหมัวมัวคอยจับตาดูเฝิงมามาทุกเวลาอยู่นานแล้ว นอกเรือนลี่ชีก็ให้หญิงรับใช้ใช้แรงงานสูงวัยที่มีกำลังมากมารออยู่ก่อนถึงสองคน มิหนำซ้ำยังพาสีมามามาด้วย สีมามาเป็นคนหลักแหลมที่ผ่านมาเคยเป็นมามาผู้ดูแลเรือนทิ้งเสียของมารดา ช่วยมารดาดูแลงานในจวน มีอุบายลับอะไรที่ไม่รู้บ้าง เรื่องการสอบสวนคนนั้นนับว่าเชี่ยวชาญที่สุดแล้ว สีมามาเอ่ยปากถามเฝิงมามา เจ้าว่าเจ้าไม่ได้ขโมยของ แต่ปิ่นกำไลต่างหูรวมถึงตั๋วเงินร้อยตำลึงในมือเจ้านั้นมันคืออะไร ของเหล่านี้เป็นของของคุณหนูสาม เจ้าคิดจะเอาไปทำอะไร เซินเสียงนั่งอยู่บนเตียงเตา มองเฝิงมามาที่ถูกหญิงรับใช้สูงวัยสองคนกดให้คุกเข่าอยู่บนพื้น จนไม่อาจขยับเขยื้อน นางเพียงแค่เม้มปากแน่น ไม่พูดอะไร ถึงแม้วันก่อน นางจะนึกน้อยใจที่เฝิงมามาทิ้งนางไว้ในคืนสิ้นปี และไปอยู่เฝ้าปีกับผิงอันเอ๋อแทน แต่ที่สุดแล้วเฝิงมามาก็เป็นแม่นมของนาง เลี้ยงดูนางมาตั้งแต่เด็ก สำหรับเซินเซียงนั้น เฝิงมามาก็คือคนที่นางใกล้ชิด สนิทสนมด้วยที่สุด สนิทมากกว่าบิดามารดาเสียอีก แต่บัดนี้เฝิงมามาถึงกับแอบขโมยของของนาง เซินเซียงเองก็หวังว่าเฝิงมามาจะไม่ได้ทำ แต่ครั้นเห็นสีมามาซักถาม แล้วเฝิงมามาอ้ำอึ้ง ตอบเหตุผลไม่ได้ นางก็รู้สึกว่าหัวใจของตนเริ่มหนาวอย่าเยือกขึ้นมาทีละน้อย เซินเซียงพลันนึกเรื่องที่เซินหยวนพูดกับตนเมื่อครู่นี้ขึ้นมาได้ ระยะนี้เฝิงมามาแอบเล่นพนันกับคนอื่น และแพ้พนันเป็นเงินจำนวนมาก เวลานั้นเซินเซียงยังไม่เชื่อ เอาแต่บอกว่าเฝิงมามาเป็นคนรู้ขอบเขต ไม่กี่วันก่อนนางเพิ่งรับปากตนว่าจะไม่เล่นพนันอีก แล้วตอนนี้จะเล่นอีกได้อย่างไร จะต้องเป็นเซินหยวนกุเรื่องใส่ร้ายเฝิงมามาแน่นอนถ้าว่ามาคิดดูตอนนี้แล้ว มือที่อยู่ในแขนเสื้อของเซินเสียงค่อยๆกำแน่น เวลานี้เองก็ได้ยินสีมามาถามเฝิงมามาว่า เจ้าเอาแต่บอกว่าเจ้าไม่ได้ขโมยของเหล่านี้ของคุณหนูสาม แต่กลับบอกเหตุผลที่เจ้าเอาของเหล่านี้ออกมาไม่ได้ แล้วจะให้คนเชื่อว่าเจ้าไม่ได้ขโมยได้อย่างไร เฝิงมามากรอกตาก่อนเอ่ยว่า ข้าเป็นแม่นมของคุณหนูสาม ปกติคุณหนูสามก็ให้การดูแลข้า มีอะไรไม่ให้ข้าบ้าง หรือไม่หากข้าต้องการอะไร แค่บอกต่อคุณหนูสาม มีครั้งใดที่นางไม่ให้ข้าบ้างเล่า ข้าขาดแคลนอะไร จนต้องมาขโมยของของคุณหนูสาม ข้าไม่ได้ขาดเงินเสียหน่อย สีมามาได้ยินคำของเฝิงมามา ก็ยิ้มออกมา หากบอกว่าเจ้าไม่ขาดเงินใช้ ก็พอดีเลย เมื่อครู่มีผู้ดูแลหญิงมารายงานเรื่องหนึ่ง พูดจบ สีมามาก็หันหน้าไปมองเซินหยวน เซินหยวนพยักหน้าให้นาง สีมามาจึงหันไปสั่งชิงเหอ ไปพาคนเข้ามา ชิงเหอรับคำ แล้วเปิดม่านเดินออกไป เพียงครู่เดียว ชิงเหอก็เปิดม่านเดินกลับเข้ามา ด้านหลังมีหญิงรับใช้สูงวัย ตามมาด้วยหลายคน พอพวกนางเข้ามา ก็พากันคุกเข่าลงกับพื้น เซินหยวนมิได้พูดอะไร เพียงหยิบถ้วยชาบนโต๊ะเล็กข้างมือขึ้นมา ก้มหน้าน้อยๆ ดื่มน้ำชาในถ้วยด้วยสีหน้าสงบนิ่ง ระยะมุกบนปิ่นที่อยู่ข้างจอนผมนาง แกว่งไกวเบาๆ เกิดแสงแวววามนวลตา ขับเน้นให้ใบหน้าด้านข้างของนาง ดูนุ่มนวลเป็นพิเศษ เซินหยวนเป็นเจ้านาย ไม่มีเหตุผลให้ต้องเอ่ยปากสอบสวนบ่าวไพร่ด้วยตนเอง ถึงอย่างไรก่อนหน้านี้ นางก็ได้พูดเรื่องนี้กับสีมามาแล้ว นางเชื่อว่าสีมามาสามารถจัดการได้ดี สีมามาเอ่ยถามเฝิงมามาว่า เฝิงมามา คนเหล่านี้คิดว่าเจ้าคงจำได้กระมัง ครั้นเฝิงมามาเห็นหญิงรับใช้สูงวัยเหล่านั้นเดินตามชิงเหอเข้ามาในห้อง หัวใจนางก็เต้นโครมครามไม่เป็นส่ำขึ้นมาทันที คิดเพียงว่าเรียกพวกนางมาได้อย่างไร หรือว่าเซินหยวนจะรู้เรื่องที่นางแอบเล่นพนันในหลายวันนี้แล้ว เช่นนั้นมีหรือที่เซินหยวนจะไม่รู้เรื่องที่นางแพ้พนันแล้วยังติดเงินพวกนางด้วย กระนั้นเฝิงมามายังคงปากแข็ง ล้วนเป็นคนในจวนนี้ย่อมจำได้เป็นธรรมดา เรื่องนี้มีอะไรแปลกกัน สีมามาจึงพูดยิ้มยิ้ม จำได้ก็ดี เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าก็จะไม่อ้อมค้อมกับเจ้าแล้ว พูดพลางสีมามาก็ยกมือล้วงกระดาษปึกหนึ่งออกมาจากในแขนเสื้อ ก่อนยื่นให้เซินหยวนด้วยสองมือ คุณหนู เมื่อครู่มีผู้ดูแลหญิงมารายงานว่า ตรวจพบว่าเฝิงมามากับหญิงรับใช้เหล่านี้แอบเปิดโต๊ะพนันกันเมื่อวันก่อน พวกนางเล่นพนันติดกันมาหลายวันแล้ว เฝิงมามาเสียเงินหมดตัวไม่พอ ยังติดเงินหญิงรับใช้เหล่านี้อีกหกสิบห้าตำลึงกับอีกหกเฉียน นี่คือสัญญายืมเงินที่พวกนางให้คนเขียนขึ้น ทุกแผ่นล้วนมีลายนิ้วมือของเฝิงมามาประทับอยู่เจ้าค่ะเซินหยวนรับมากวาดสายตาดู จากนั้นก็ยื่นต่อให้เซินเซียงที่นั่งอยู่ริมเตียงเตาอีกฝั่งของโต๊ะเล็ก เซินเซียงยื่นมือมารับไป ก็เห็นว่าพวกมันเป็นสัญญายืมเงินจริงๆ มุมขวาล่างล้วนมีลายนิ้วมือประทับไว้ ลายนิ้วมือนั้นเป็นสีแดงเลือด เมื่อสะท้อนเข้าในสายตาเซินเซียง ก็รู้สึกว่ามันบาดตาอย่างที่สุด นางอดจะกำสัญญาในมือแน่นไม่ได้ ด้วยออกแรงมาก กระดาษจึงเกิดรอยยับ นางคล้ายอยากจะขยี้สัญญายืมเงินเหล่านี้ ให้แหลกเป็นชิ้นๆใจแทบขาด เซินหยวนมองเซินเซียงแวบหนึ่ง แต่ก็ไม่พูดอะไร
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ